น้องเขากำลังงามกำลังมั่น
มันหลาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยแล้ว วางมาตะคูแล้ววาง
สวยงามอีหลีวะพี่น้องปลาดุกตัวงามครับพี่น้อง ว้าวแก้วพี่น้อง โอ้ดำปื้อเลย เอาแล้ว ปลาดุกกินเขียดครับพี่น้องเดี๋ยวหุยเลย พระ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีที่ทุกท่านครับผม สวัสดีกันกลางสายฝน พายุโนรูครับพี่น้อง <laughs> นี่พาพี่น้องมาลุยพายุใส่ฝนครับพี่น้องเอ้ยใส่เบ็ด ใส่เงี้ยเขียดมา บ่หลายดอกพี่น้องประมาณ30ครับใส่แล้วๆครับพี่น้อง บ่ได้เกินเนี่ยพี่น้องเบิ่งแต่ที่แรกเนาะครับเนาะต้องขออภัยครับเพราะว่าฝนเริ่มสิลิ้นลงแห้งแล้วพี่น้อง ลงเม็ดแห้งแล้วครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ผมใส่ อะไรวะ นี่ครับแถวกันแท่นี้แล้วก็กันแท่ทั้งเทิงครับ แล้วก็กันแท่นี้ครับ อันนี้ใส่ก้อนหมูนี่ นี่ยังงู ฮะ หลังแรกไหมพี่น้อง หลังแรกอ่ะหลังแรกอ่ะเฮียเขียดเด้พี่น้องเด้ อ้าวฮึบฮึบนานนานนานพี่น้อง หลังแรกเอาเลยครับพี่น้อง นี่ครับอุ้ยปลาดุกตัวนี้พี่น้อง เอาแล้ว ปลาดุกกินเขียดครับพี่น้องเดี๋ยวหุยเลย พระ โอ้โห เอา อึบนี่โอ้โหแบบไงเลยพี่น้อง ปลาเหลียวหุยเลยครับ โอ้หมานเถอะวะพี่น้อง ใส่แล้วปุ๊บกลับมาถึงเลย โอ้โหเหลียงอุ้ยหุยครับพี่น้อง บ่ได้ใส่หลายมือแล้วพี่น้องเบ็ดอ่ะ เอาละเอา ขออนุญาตเก็บเลยพี่น้องเด้อเฮียเขียดเป็นเห็ดพี่น้องเดี๋ยวอุ้ยหุยแล้วครับ ปลาดุกนาสวยๆครับพี่น้องครับ บังครับ โอเคพี่น้องขออนุญาตเก็บครับผมฝนลิ้นละเดี๋ยวเจอกันตอนยามเด้อพี่น้องเด้อฝนลิ้นแห้งแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีกันตอนยามครับพี่น้องครับ พายุสงบลงไปอีกน้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ในโอกาสครับ ฝนเซาลิ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมสิเอาใส่เดือนเปลี่ยนเอาเด้อครับพี่น้องจัดเบิร์ดพอดีครับเดี๋ยวเอาใส่เดือนเปลี่ยนครับ เดี๋ยวเอายางเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ว่าสิถึกบ่ ใส่เหี้ยเกียดไว้แล้วครับ อันไหนเบิร์ดหรือว่าถึกกะที่เอา ใส่เดือนเปลี่ยนนะครับเนาะ อันนี้ห้อยสาบ ห้อยสาบดุด เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนพี่น้อง บ่เบิดครับ ยังดินดีอยู่ น้ำมันมาเร็วครับพี่น้องมันก็สิบ่ทันได้กินดอก เพราะว่าเขามันก็หนาน้ำ จะได้จักแต้มบ่ พี่น้อง ได้สักแต้มไหมนี่ โค้งลงงงแล้วพี่น้อง นี่มันอยู่บ่เนาะพี่น้องครับเบ็ดครับ โอ้ยหลุดซ้ำพี่น้องครับ เสียดายแต่พี่น้องเบิ่ง มันได้ปุยเลยนี่ โอ้ย เสียดายเสียดายพี่น้อง หลังต่อไปครับ โอเค มาดูฟังพี่กันครับพี่น้องครับ เห็นบ่ล่ะน้ำท่วมยังไว้พี่น้อง แม่ม แม่หลังนี้คือจมใส่พี่น้อง ถือว่านี่ พี่น้องครับ จมแบบไหนนี่จมแบบถือคือว่าจมแบบไหนนี่ อู้หลุดอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ยเบ็ดหักอีกแล้ว เบ็ดผุครับโอ้ย นายเลยเนาะ ว่าพี่น้องเขียดร้อยเลย หน้ามาไม่ไหวจริงๆอ่ะ เขียดร้อยตายได้จังหน่อย ตายแล้วตัวนี้ โอ้ พี่น้องครับ พ่อปลาคอครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซิดเอา สะเพิ่งจีได้ปะ เบ็ดล่อซิดเอาเลย โอ้ย <laughs> บ่ถึกปากมัน อุ้ย โอ้ยไปจ่อยพี่น้อง หามึงเอ้ย อยู่ไก่เฮียได้พี่น้องแต่มันบ่ทันกิน เสียดายเสียดายพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องครับ แม่พี่น้องครับมาหอดยามเช้า เรียบร้อยครับผม วันไทยนี่ยังเห็นเขาอยู่เลยครับ เมื่อมือนี้ครับตอนเช้าครับ โอ้นะครับยุดหุ่นต้นไส้อันคล้องนี่ครับฝากเสียงหน้านั่นเป็นคล้องครับ หล่นมานี่ครับ ลงมานี่ไหลลงพุ่น เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง ไปถ้าโชคดีเบ็ดเท่าที่ฟังนี่ครับแต่ว่าอยู่ฟังนั้นหลังหนึ่งอยู่ข้างทางนี่แหละผมใส่ข้างทางเลย ตอนแรกใส่อยู่ฟังพุ่นครับเขาเขียว ท่วมครับเมื่อคืนนี่12หลังผมถอนออกมามาใส่พี่ ใส่ลงไปนี่ กูมันแล้ว3ครับ ใส่ลงข้างทางนี่แหละพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกัน เอ้ยข้างลึกข้างแน่พี่น้อง ตกเบิดขึ้น เฮ้ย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 พี่น้อง มาครับ เอาเร็ว ไปไหม ปลาอะไรปลาอะไรพี่น้อง เอาแล้วหลังแรกครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก โชคดีบ่หลุดครับพี่น้อง อ้าวเมื่อคืนก็ได้แต้มหนึงแล้ว ตอนสองมาอีกแต้มครับพี่น้อง นี่ครับผม สวยงามอีหลีวะพี่น้องปลาดุกตัวงามครับพี่น้อง ว้าวแก้วพี่น้อง โอ้ดำปื้อเลย สวยๆครับพี่น้องครับ แต้มแรกมาแล้วครับตอนแรกตอนสองมาแล้ว โชคดีบ่หลุดครับพี่น้องเบิ่งมันของ ปกติของจีนี่หลุดนั่น ผมเปลี่ยนเบ็ด2รอบครับเมื่อคืนนี่มันถ่วม มาไว้อีหลีครับน้องพี่น้องน้ำมาไว้ครับ หมองใส่เบ็ดบืดแล้วบ่เนี่ย อ๋อหลังนี้เฮียเขียด บ่ทันถือครับพี่น้อง ไม่โดนไม่โดน อันนี้ก็เฮียเขียด บ่ถือครับพี่น้อง อย่าว่าฟังนี่ถ่วมเบ็ดบ่เด้อทั้ง ใส่ไปแถวนี่แหละครับ เฮียเขียด เอา เฮียเขียดคือเสยแต่พี่น้องคือบ่กิน เมื่อคืนหลังหลุดหลังหนึ่งอยู่เด้พี่น้อง เฮียเขียดก็ได้ ครับ โอ้เขียดร้อยน้ำตายแล้วพี่น้อง ครับเขียด ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง นี่ อหย่างวะ กินเฉย โอ้ยนี่ไง นี่ไงหนึ่งตัว โอ้โหปลาคอหน่อยครับพี่น้องครับ ท่านน้อยครับผม ปลาน้อย สองแต้ม พอถือครับพี่น้อง บ่ถือ เขียดยังดิ้นอยู่เลยครับ เอีย ปลาคอบ่กินเบ็ดอ่ะพี่น้อง มีแต่ปลาดุก เขียดยังอยู่อยู่เลยครับ เดี๋ยวว่านี่ห้อยสาบอยู่นี่ เนี่ยเบิด นี่ก็ห้อยสาบ ก็ถือ ดินอยู่ ไอช่อนไม่ทำงานเลยครับมื้อนี้ นี่ครับเฮียยังอยู่คือเก่าอยู่ เอาหูยพี่น้อง เอาแล้ว อยู่เนาะ อยู่เด้ออยู่เด้อให้ยักแต้มเนี่ยเด้อ คอ อีโอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ๆก่อเขาพัดลุมอุ่มอยู่พี่น้อง อุ้ย ครับผม ความงามครับพี่น้อง พอสวยๆพอสวยๆ อ๋อกินเลิก กินเลิกเนาะ เปิดบ่ได้เดี๋ยวกัดเบ็ดกันพี่น้อง โอเค เอา อีกแต้มนึงอู้นึกว่าบ่ถือพี่น้อง ตายแล้ว ช่อนครับผม ช่อนมาอีกแต้มครับ ใส่งามๆด้วยครับ นี่ครับผม ตายแล้ว ตายโดนเติบแล้วครับ ใส่บ่หลายหลังหรอกพี่น้อง วัน30หลัง ฟังนี่เฮียเบิดครับ ไปอีก หลังสองหลังนี่แหละครับ โอ้ย เหียยังดินอยู่เลย เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับหมูจู้แล้วครับ หมูจู้อีกแล้วครับ โอ้ยหลุดแล้วว่ะพี่น้องครับ โอ้หลุดแล้วพี่น้อง เบ็ดหักอีกแล้ว โอ้เบ็ดผูยังหายแล้วพี่น้องถือฝน ลายลังแล้วครับ ไม่ บดี คือเขามาเลย โอ้โหเขียด แม่พี่น้องครับ เหลือแต่หัวครับ อันนี้ก็หลุด โอเคครับพี่น้อง หลังจากยามมาเรียบร้อยเนาะครับเนาะก็ ถือว่าได้พอสมควรอยู่พี่น้อง <coughs> มาได้สี่เตียมอยู่พี่น้องย้ำเสา สี่เตียม ปลาดุกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาดุกหลังแรกเลย นึกว่าจะฟาวซะแล้วพี่น้อง ตัวงามเลยครับ เมื่อคืนนี้ก็ได้ไปแต้มหนึ่งครับปลาดุกครับ นี่ช่อนงามๆครับพี่น้อง เจ๋งช่อนหน่อย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิป ใส่เบ็ด เงี้ยเขียดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าได้พอได้กินครับพี่น้องครับ พายุเขาเบิดมือครับเมื่อวานนี่ผมเลยบูฝนมาใส่ช่วง ประมาณ ทุ่มหนึ่งนี่แหละครับผมไต่เขียดแล้วผมขับมาใส่ ประมาณ30หลัง ใส่แล้วฟังผุ่นน้ำท่วมง่ายมาฟังพี่อีก มาจุ่มไปฟังพี่ เสียดายครับ น้ำมันขึ้นไวโพดพี่น้อง ถ้าว่ามื้อนี้เดี๋ยวผมจะจัดเงี้ยใส่เดือนครับพี่น้องครับ เมื่อคืนผมเก็บเอาอยู่ข้างทางนะครับได้ประมาณ เกือบ1,000 ตัวพี่น้องมันขึ้นน้ำมันท่วมนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปพี่น้องเบิ้งนะครับน้องมองพูนของทางคันมันยังออกอยู่นะครับเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ้งว่ามันมองใด โอ้หลายเลยครับพี่น้องเป็นกรอบเป็นกรอบเลยมันขึ้นเก็บเอา โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้อง บรรจง Family คือเก่าครับบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ้งมือสองมือแล้วครับต้องขออภัยครับพี่น้อง เนื่องจากว่าพายุลงตลอดเลยครับฝนตกตลอดเลยน้ำก็ขึ้นเร็วท่วมเร็ว ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจกันคือเก่าเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็ เช่นเบ็ดก็ดีลำบากแน่จังน้อยครับพี่น้องครับ หม่องใดบ่ตกก็โชคดีไปครับ เพราะว่าทั้งนี้เต็มๆเลยครับโคราชครับ โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ ฝากคลิปหาอยู่หากินกันอย่าลืมกันพี่น้องให้กำลังใจกันนะครับเนาะ คลิปหน้าสิมีหยังอย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาคุยกันครับว่า ทางผุนตกบ่อทางผีตกบ่อเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ น้องมึงใส่เดือนไม่ขี่กระเดือน
เออ
เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นะพี่น้อง เบิ้งครับเบิ้ง
มันแจ้งเลยเหรอ
นี่ครับอันนี้ตะคู่ด้วยนี่ครับนี่ กระเดียนตะคู่ปู
โอ้ตะคู่
ถุงมาใส่ใส่เบ็ดนี่
ขึ้นมาสิ ตะคู่นั่น
ตะคู่เบิดเลยเนี่ยเห็นป่ะครับพี่น้อง
มูเนี่ยเบิ้งเรื่องจากแมนเบิดเบิ้งโอ้พอใส่เบ็ดดีๆ
นี่ครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดย่างดีครับเนี่ย ผมเอานี่แหละครับเมื่อคืนนี่พี่น้องน้ำมันท่วม น้ำท่วมแบบนี้ มันไตออกมาเต็มเลยพี่น้อง น่ะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยปู
แล้วแม่โคไม่มาเหรอ เบิ้งตะคู่
ครับ ใส่มองพูนหวัง สวมเบิดครับพี่น้องเขากำลังงามกำลังมั่น
มันไหล
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย วางมาตะคู่เด้อวาง ตะคู่หลายๆเนี่ย